เสื้ออาราคาร์ทรุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าลูกไม้เนื้อทอนะคะ อันนี้จะเป็นเราทอขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย จะมีความเห็นผ้าซิ้วตรงลายดอกไม้นะคะ แล้วก็ปักลงไปบนกลางดอก ส่วนตัวเนื้อผ้าก็จะเป็นการทอ แบบทอเนื้อบางนะคะ จะเป็นเนื้อนุ่ม ทอใหม่ทั้งตัวเลย ดีเทลที่คอจะเป็นการติดกระดุมเรียงกันสามเม็ดนะคะ สามารถปลดจริงได้ทั้งหมด แล้วก็ป้ายเราจะมีกระดุมอะไรให้ มีโลโก้นะคะ ที่คอนะคะจะแต่งเป็นทริมกราฟิก แล้วก็ระบายวีจะทอเป็นลูกไม้ แล้วก็ใส่เชิงงานปักเข้าไปนะคะ ตัวนี้ชิ้นนี้เราก็ทอขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย ทรงแขนสามส่วนนะคะ ด้านในมีล้างถ่วง ผ้าลูกไม้ตะข่ายด้านใน ก็จะเป็นทรงพองออกประมาณนี้ ตัวระบายอ้อมยาวถึงด้านหลังนะคะ มีทั้งหมดสามสีนะคะ มีสีแดง สีเขียว แล้วก็สีดำนะคะ สีจริงจะประมาณนี้นะคะ มีไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ